กาหลงสีแดงค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ไม่ร้อนจัดเท่าไหร่ เขาก็จะบานกันเยอะ ร้อนจัดเขาแห้งหมดเลยค่ะ เก็บไปปักแจกันก็ไม่ทนนะคะ เขาบอบบาง ฉะนั้นต้องใช้ไปลอยน้ำลูกเดียวค่ะ หลงสีแดงค่ะ สีแดงนะคะ ตั้งแต่ดอกเล็กไปนะคะ เลยค่ะ กาหลงสีแดงค่ะ
กาหลงสีแดงนะคะ เราเอามาลอยน้ำเขาก็จะสดชื่นก้านเขาสั้นค่ะ เอาไปปักเดี๋ยวเขาก็เหี่ยวหมด นี่บัวเริ่มบานแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ สร้างบรรยากาศให้มันสวยงามค่ะ บางทีเนี่ย ธรรมชาติมันขึ้นสเปะสปะ เราพยายามรวมกลุ่มรวมอะไร แล้วเราก็ดอกไม้อะไรที่มันบาน เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็แห้งแล้วค่ะ เราก็มาทำให้มันสวยงามนะคะ อันนี้เป็นการฝึกหัวสมองค่ะ เพื่อให้ความจำไม่หลงไม่ลืมนะคะ เป็นการฝึกหัวสมองอย่างดีเลยนะคะ
กาหลงสีแดง วันนี้แก้วไอ้กุมารทองเนี่ยบานห้าดอก อีกดอกหนึ่งยังไม่บานดี